ขณะที่วันนี้ทางด้านของศบคนะคะได้มีการคลายล็อกนะคะ 6 กิจการนะคะในประเทศไทยโดยให้มีผลตั้งแต่ 3 พฤษภาคมนี้ ซึ่งหลังจากการที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดหรือว่าศบคมีกำหนดมาตรการผ่อนปรนค่ะ โดยกำหนดให้เป็นมาตรฐานกลางของแต่ละกิจกรรมนะคะในทุกพื้นที่ให้ยึดถือปฏิบัติ แล้วให้ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพนะคะปฏิบัติต่อ โดยมาตรฐานจังหวัดเข้มข้นกว่าได้ แต่หย่อนกว่ามาตรฐานกลางไม่ได้ และแนวทางการดำเนินงานจะต้องคำนึงถึงปัจจัยด้านสาธารณสุขเป็นหลักนำปัจจัยด้านสังคมและก็เศรษฐกิจมาประกอบการพิจารณา โดยศบคเคาะ 6 กิจการนะคะคลายล็อกทั้งประเทศให้มีผลตั้งแต่ 3 พฤษภาคมนี้ค่ะสำหรับ 6 กลุ่มกิจการประกอบด้วย ตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดสด ตลาดนัด ตลาดน้ำ ตลาดชุมชน ถนนคนเดิน และก็แผงลอย รวมไปถึงกลุ่มที่เป็นร้านอาหารค่ะ ได้แก่ร้านอาหารทั่วไป ร้านเครื่องดื่ม ขนมหวาน ไอศครีม แต่ต้องเป็นนอกห้างนะคะ ร้านอาหารริมทาง รถเข็น และก็หาบเร่แผงลอย 3 กิจการค้าปลีกค้าส่งได้แก่ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อ บริเวณพื้นที่นั่ง หรือว่ายืนรับประทาน รถเร่หรือว่ารถวิ่งขายสินค้าอุปโภคบริโภค ร้านค้าปลีกขนาดย่อยค่ะ ร้านอาหารปลีกชุมชน ร้านขายปลีกในธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคม กีฬาสันทนาการก็ได้แก่ กิจกรรมในพื้นที่สวนสาธารณะ ได้แก่การจัดกิจกรรมการเดินการรำไทเก๊ก สนามกีฬากลางแจ้งที่เป็นออกกำลังกาย โดยไม่ได้เล่นเป็นทีม และต้องไม่เป็นการจัดแข่งขัน ได้แก่เทนนิส ยิงปืน ยิงธนูจักรยานกอล์ฟและก็สนามซ้อม รวมไปถึงธุรกิจร้านตัดผมร้านเสริมสวยค่ะ ก็สามารถที่จะผ่อนปรนได้ รวมไปถึงร้านตัดขนร้านรับเลี้ยง หรือว่ารับฝากสัตว์ทั้งแมวและก็สุนัข ทั้งนี้นะคะทางศบคบอกว่าจะมีการประเมินผลนะคะ อีก 14 วัน หากสถานการณ์ดีขึ้นก็จะมีการผ่อนคลายเพิ่ม แต่หากสถานการณ์แย่ลงก็อาจจะมีการตรึงมาตรการแบบเดิมกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ